สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มา ขนไม้ เอาขึ้นขนำ ทำขนำใหม่นะครับนี่ นี่ครับ ยุงก็เยอะครับ ทำวันนี้แหละครับวันแรก เข็นรถ เข็นรถครับ เข็นรถ เราขึ้นข้างบนครับ ค่ำมาแล้วยุงเยอะครับ ทำใกล้ๆสระนะครับตัวนี้ ทำใกล้สระ ขนขึ้นน้ำ ฝนตกครับวันนี้ ตอนทำขนำฝนตกครับ เละหมดเลยครับแถวนี้ ตอนทำไม่ได้ถ่ายคลิปครับ เพราะว่ามันทำยากอยู่ คนเดียวเนาะ อันนี้คือตงครับ เอิ้นว่าตง ทำคนเดียวครับมัน ขนไม้ขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสร้างใหม่ ทำใหม่ ขึ้นไว้ก่อนครับ โอ้ยเหลียวมากขนาดนี้ ดินที่เราขุดมามันติด นี่เป็นไม้เก่าครับ รื้อจากหลังเก่าแล้วมาครับ รื้อจากหลังเก่ามา ทำมายุงเยอะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำตีพื้นก่อน ทำพื้นครับ ทำพื้นแล้วก็ต่อมาอีกสองเสานะครับ พรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ทำคนเดียวยกคนเดียวครับวันนี้ เสาใหญ่ๆนี่ครับ แบกมา ตะปู ตะปูเยอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยขนพื้นมาครับ ตั้งใกล้สระครับมีสระ เดี๋ยวขนพื้นมาตีพื้นก่อนค่อยขึ้นโครงหลังคา ต้องได้ต่อเสาขึ้นไปอีกเพราะว่ามันต่ำเกินข้างบนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดครับโอ้ยุงเยอะครับ ทำขนำอยู่สวนครับตอนนี้ ตัดหญ้าได้หญ้าครับ กรีดยางฝนตกตลอดครับ ช่วงชิงกรีดกลางวันนะครับบีบคัน นี่ทำคนเดียวครับยกคนเดียวเลย ส่วนแม่ก็นู่นไปได้หญ้าในนู่นครับปลูกสับปะรด ยุงเยอะครับ เดี๋ยวไม่เกิน 2-3 วันครับเสร็จ ถ้าไม่เสร็จผมก็เสร็จเองนั่นแหละครับถ้าขนำไม่เสร็จ <laughs> ฝนตกครับสังกะสีมี3แผ่นผมมันนั่งอยู่ตรงนี่แหละ รถก็จอดตรงนี้ครับใกล้ๆนี่ ไม่ได้กลับบ้านสวนหลายวันนะครับ น่าจะ 2-3 วันแล้วครับ นอนที่บ้านแม่แล้วก็นอนที่สวนนี่นะครับเดี๋ยวจะเร่งทำขนำนะมานอนที่นี่ สะดวกสบายกว่านอนสูงครับ เดี๋ยวต้องจับฉากจับมุมใหม่ก่อนครับนี่ก็จับไปแล้วครับ เดี๋ยวต่อเสาขึ้นไปข้างบนนู้น เพราะว่าข้างบนมันต่ำครับ ต่อขึ้นไปอีก ตอนพ่อทำ ข้างบนต่ำเกินนะครับ ผมก็รื้อมาจากข้างบนนู่นเอามาทำที่นี่ เดี๋ยวเหลือไม้อยู่เยอะอยู่ครับจะขนลงมาแล้วก็ต่อออกไปอีกครั้งนี้ครับ ไปตีนสระเลยครับริมสระเลยครับอีก2เสา แล้วก็มาทางนี้ก็ทำครัวครับมาตรงนี้ทำครัว ตรงนั้นจะต่อไปชมวิวริมสระครับ ตรงนี้จะมีสัญญาณอยู่ครับแต่บางทีก็ไม่มีครับ ขอกินน้ำกัน เก็บสับปะรดด้วยครับ ผมเก็บสับปะรดด้วยวันนี้แม่ก็เก็บให้ด้วยครับ จะไปขายไปฝากขายครับ เอาตามที่เรา มีนะครับ พออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียงไม่พอก็จะพอเองครับ นี่ ยกขึ้นแล้วครับคนเดียว คนเดียวคนเดียวคนเดียว นี่ครับ ก่อไฟไว้ยุงเยอะครับ ยกขึ้นแล้วครับ สูงอยู่นะเอาแบบเดิมครับไม่มี ที่ตัดจะเอาต่ำๆนะเดี๋ยวต่อข้างบนนู่นครับ ต่อเสาขึ้นไปอีกให้มันสูงๆหลังคานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ตีเขาเอิ้นว่าตรงครับเนี่ย ตั้งขึ้นแล้วก็ตี ตะปูยึดยึดยึดไว้แล้วก็ใส่พื้นครับจะแข็งแรงครับจะไม่ยกเยก แล้วก็จะต่อมาตรงนี้ครับ ยื่นออกมาตรงนี้ มาให้เห็นสระครับ สระนี่ไม่กล้าทำครับที่แรกว่าจะทำอยู่ จะทำตรงสระนี่แหละแต่ ดินมันยังยุบตัวครับ ยังไม่อยู่ตัว นี่ครับมันยังอ่อนอยู่ครับนี่ เหยียบลงไปยังยุบอยู่ครับนี่ นี่ครับเขาไม่ได้เหยียบให้ครับวันนั้น ก็ไม่กล้าบอกให้เหยียบให้นะ แต่ตรงนี้โล่งอยู่ครับตรงนี้โล่งอยู่ ภูเขา ตรงนี้โล่ง อยู่ อันนี้ที่นาจะทำตะกร้าครับใกล้แล้ว อันนี้ก็นาครับมันสูงน้ำไม่อยู่ครับน้ำรั่ว นี่จะต่อมานี่ครับนี่ มาให้ถึงสระนี่เลยครับ จะเอาเสายื่นออกมานี่ครับมาถึงตรงนี้ นี่เป็นรูปเป็นร่างนะครับทำคนเดียวด้วยครับนี่ ไม่ได้จบวิศวะมานะครับ แต่ทำได้ครับ เดี๋ยวต่อออกมาอีกสองเสามานี่มายื่นมานี่ครับ จะทำพื้นต่ำๆครับตรงนี้เพราะว่าจะได้ มองเห็น สระตรงนี้ครับนี่ จะได้มองเห็นสระ ตรงนี้มีสัญญาณบางทีก็ไม่มีครับวันนี้นะ เดินสำรวจดูแล้ว <laughs> เอาตรงนี้แล้วเหมาะที่สุด มีก็มีไม่มีก็นะเอาตามนั้นเลยครับ เอาตามอากาศครับ นี่ไม่ได้จับระดับน้ำเลยนะครับ ขุดก็วัดด้วยสายตาครับแต่เอาลงหลุมแล้วเอาเสาลงหลุมแล้วเป๊ะๆเลยครับนี่ กะด้วยสายตาครับ เดี๋ยวต่อมานี่ครับ เอามานี่ตรงนี้แหละ เอามาอีกสองเสา ทำพื้นต่ำ ลดระดับลงมาอีกครับ ใต้ขางตัวนั้นครับ แล้วทางนู้นก็จะต่อไปอีกครับ ทำที่ ครัวทำครัวตรงนั้นครับ ผมอาจจะประจำอยู่นี่เลยก็ได้นะครับ ถ้าทำเสร็จนะ ก็ซื้อโซลาร์เซลล์มาติดครับพี่ทุกท่าน ชาร์จแบต สบายๆ ก็ชาร์จในรถก็ได้อยู่ครับ แต่ต้องซื้อโซลาร์เซลล์มาทำหลอดไฟครับเอาไว้ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดครับเพราะว่าเข้าสวนแล้วก็ทำขนำก็เหนื่อยกลางคืนครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ กดติดตามแล้วก็คิดถึงครับผมก็คิดถึงพี่ๆเด้อครับ ยุงมาแล้วครับนี่ เยอะมากนะครับอยู่ในสวนนี่ ขนาดก่อไฟไว้อยู่นะครับกัดเต็มเลยครับ เดี๋ยวทำขนำเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้บางทีก็อาจจะไลฟ์ให้พี่ๆได้ดูครับตอนทำที่แรกมันจะยากครับ เดินไปวนไปวนมาจนค่ำครับเพื่อจะทำขึ้นได้ตั้ง4เสาก่อน เดี๋ยวค่อยเอาออกมาอีก2เสาครับ ยุงก็เยอะครับ ออกมาอีก2เสา โอ้ยจับเฉยๆก็ยังโดนครับยุงเนี่ย ถ้ามาไม่ได้แม่กลับไปแล้วครับยุงเยอะ จุดยักษ์ยุงก็ไม่อยู่ครับ ตั้งในกลางมุ้งนะครับ วิวสวยอยู่ครับตรงนี้เดี๋ยวตัดสอยกิ่งยางออก ต่อไปอีก2เสาทางนั้นทางนี้ก็2เสา กว้างๆเลยครับสะดวกสบายเลยครับแล้วก็เอาถังน้ำมาตั้งตรงนี้ ถังน้ำ 2,000 ลิตรครับรองน้ำฝนไว้ใช้ แล้วก็จะทำห้องน้ำอยู่ครับทำห้องน้ำตรงนู้น ทำห้องน้ำไว้สะดวกสบายครับ เดี๋ยวจะดำปักดำนาแล้วครับเดี๋ยวยังไม่ได้หว่านกล้าครับ เดี๋ยวรอดูเมฆก่อน ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ขายของครับเดี๋ยวให้ผมลงตัวกันเด้อครับ ยุงครับมีแต่ เลือดครับ เพราะว่าเปียกหมดครับวันนี้เปียกหมดชุดที่2นะครับเปียกหมดเลยครับนี่ เดี๋ยวตอนเย็นถ้าฝนไม่ตกก็จะอาจจะมากรีดอยู่สวนหนึ่งครับ วันนี้ต้องเร่งสวนยางครับไม่ได้ขายของก็เข้าสวนครับ กรีดยางสะสมไปครับ อยู่แบบพอเพียงถึงไม่พอก็เราจะพอเพียงเองครับ เอาแค่ นั่นเลยครับเอาแค่ได้ครับ ถ้าเขามีโครงการมาอีกเดี๋ยวให้เขาขุดตรงนี้นะครับ ถ้าหลวงมีโครงการมาอีกครับขยายออกไปอีกครับสระตัวนี้ หรือว่าจะลอกตัวเก่าฮะลอกตัวเก่า ลอกตัวเก่าก็ฝั่งนั้นไม่ต้องลอกครับลอกมาฝั่งนี้ นั่นแหละครับ เห็นละโงกก็เมื่อวานนี้ก็ถามเพื่อนแล้วถามหลานแล้วครับที่ไปหา ไม่มี <laughs> ไม่มีได้นิดเดียวไปหาเลาะแถวนี้ไม่มีเพราะว่าคนเยอะ ก็ว่าจะถ่ายคลิปพาพี่ๆไปหาเห็ดอยู่ นะครับ ก็ไม่ได้ไปครับถามเขาแล้วว่ามันไม่ได้คนเยอะ นู่นแหละช่วงลงปักดำนานู่นแหละครับเดือนหน้าเดือนนู่นนะครับ มันจะเยอะ มันจะขึ้นเยอะฝนจะชุกชุมหน่อย เอาละครับ ขนาดตั้งไม่ได้วัดระดับน้ำแล้วหลุมผมก็ไม่ได้วัดเลยกะด้วยสายตาก็ตั้งขึ้นแล้วก็ได้เลยครับนี่ โอเคเลยครับไม่มีที่ต่ำที่สูงเลยนี่ กะด้วยสายตาครับ โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวจะเน้นเข้าสวนอีกแหละ อีกสวนนึงเอา บางทีก็นอนอยู่นี่ครับ หยอดน้ำกรดเดี๋ยวค่อยกลับครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ตกนะ ก็เลยหยอดน้ำกรดเมื่อคืนนี้วิ่งฟาด8ฟาด9เลยครับเมื่อคืนนี้ ยุงครับยุงเยอะ ขนาดก่อไฟไว้อยู่นะครับต้องจุดยากันยุงไว้เยอะๆครับ ที่แรกว่าจะไลฟ์สดอยู่มันไม่สะดวกไลฟ์ครับเพราะเราต้องเดินทำนู่นทำนั่นทำนี่ก็ไม่ได้คุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับ อาจจะไม่ได้ทักทายพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ครับอาจจะไลฟ์สดด้วยครับ บรรยากาศรอบๆครับ วิว นั่นเขาอีกลูกหนึ่ง ซื้อปลามาปล่อยสระ เขาล้อมรอบแต่มันบังต้นไม้ครับ นู่น ไกลๆนู่นครับ บ้านมะนาวนู่นครับอันนี้เป็นภูแลนครับ ขนำเก่าหลังนั้นครับ ขนำเก่า เดี๋ยวจะรื้อทำใหม่อยู่ครับขนำเก่ามันก็เดี๋ยวจะตั้งอีกตอนนั้นขนำอีกขนำหนึ่ง นะครับ ตรงนี้จะเอาไว้นอนเฝ้าสวนยางครับกรีดยาง ตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวต่อออกไปตรงนั้นก็2เสา เดี๋ยวมาตรงนี้ก็2เสาครับ ตรงนี้ ไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย